ครับก็ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยงานต่างๆนะครับตลอดจนสรุปเนื้อหาแล้วก็แนวข้อสอบ ในการสอบตำแหน่งข้าราชการตำแหน่งต่างๆรวมถึงพนักงานลูกจ้างในสังกัดของส่วนราชการต่างๆมาพูดคุยให้กับทุกคนได้รับชมรับฟังกัน สำหรับประเด็นเรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นประเด็นที่คิดว่าหลายท่านก็คงจะพอที่จะทราบข่าวกันมาก่อนแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องที่ มีมติครม.นะครับได้อนุมัตินะครับให้มีการจ้างในส่วนของพนักงาน ราชการเฉพาะกิจนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น อัตราโดยที่มีค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับตลอดหนึ่งปี นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารนี้ก็คงจะอยู่ในความสนใจของหลายท่านนะครับวันนี้ ผมก็จะนำรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครต่างๆมาพูดคุยให้กับทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับถ้าเกิดรับชมรับฟังแล้วนะครับเห็นว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับไม่ว่าจะต่อตัวเราเองนะครับต่อเพื่อนของเรานะครับหรือต่อ บุคคลใกล้ชิดกับเรานะครับก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับไปให้กับ บุคคลอื่นนะครับได้รับชมรับฟังกันด้วยทีนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดเนี่ยนะครับก็คณะรัฐมนตรีนะครับได้มีมติเห็นชอบ ตามที่ สำนักงานกพนะครับกพนี่ก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกำลังพลของรัฐนะครับกำลังพลในภาครัฐได้มีการเสนอนะครับโดยเห็นชอบในสองประการนะครับประการแรกก็คือเห็นชอบข้อเสนอแนวการแนวทางการจัดสรรกรอบอัตรากำลังและกลไกการบริหารจัดการพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับพนักงานราชการเฉพาะกิจนี่ก็คือเป็นพนักงานจ้างในส่วนของราชการนะครับแล้วก็จ้างขึ้นมาด้วยเหตุผลความจำเป็นนะครับพนักงานราชการนะครับแล้วมันเหตุเฉพาะกิจก็คือเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับบรรเทาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ และผลการจัดสรรกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการเฉพาะกิจจำนวน หนึ่งหมื่น อัตรานะครับถึง หนึ่งหมื่น อัตรานะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็สองนะครับอนุมัติ การขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ นะครับเป็นงบกลางนะครับรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น นะครับจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดสามสอง ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับตามนโยบายของรัฐบาลให้เกิดเป็นรูปธรรมอันนี้คือที่ไปที่มานะครับปัจจุบันก็คือ ในส่วนของครม.นะครับได้มีการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายจากงบประมาณงบกลางนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีในงบที่มีการกู้ยืมมานะครับเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมาตรการในการป้องกันนะครับการจัดซื้อวัคซีนนะครับแล้วก็ในส่วนของการฟื้นฟูนะครับก็คือการให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับรายละเอียดของการจ้างต่างๆนะครับตอนนี้ก็ได้มีการสรุปประเด็นแล้วก็รายละเอียดมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยรายละเอียดให้กับทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายที่จะ สามารถที่จะ สอบนะครับเขาใช้วิธีการสอบนะครับวิธีการสอบคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ามานะครับก็คือเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับหลักก็คืออาจจะต้องจบวุฒิปริญญาตรีนะครับ ในภาพรวมตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าวุฒิ สาขาอะไรนะครับแล้วก็กรอบอัตรากำลังนะครับพนักงานราชการ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไปจำนวน หนึ่งหมื่น อัตรานะครับ หลักเกณฑ์การจัดสรรเรามาดูหลักเกณฑ์การจัดสรรนะครับเป็นหน่วยงาน ในราชการบริหารส่วนภูมิภาคในระดับจังหวัดหรือหน่วยงาน ในราชการบริหารส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคที่เป็นหน่วยปฏิบัติซึ่งมีภารกิจงานที่สามารถ ปฏิบัติให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาหนึ่งปีสัญญาจ้างนะครับเขาจะทำกันหนึ่งปีแล้วพื้นที่การทำงานพื้นที่การปฏิบัติหน้าที่ก็คือ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจังหวัดนะครับปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจังหวัดเพราะเขา ให้กับส่วนราชการนะครับที่ เป็นราชการส่วนภูมิภาคอยู่ในระดับจังหวัดมีหน่วยงานอยู่ในระดับจังหวัดหรือนะครับไม่ใช่หน่วยงานส่วนภูมิภาคแต่เป็นหน่วยงานส่วนกลางนะครับแต่มีหน่วยปฏิบัตินะครับอยู่ใน ส่วน ภูมิภาคด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่สอง เป็นส่วนราชการที่มีภารกิจสำคัญเร่งด่วนที่ส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและด้านความมั่นคง รวมทั้งส่วนราชการที่ให้บริการประชาชนเพราะฉะนั้นส่วนราชการไหนบ้างที่จะได้รับการจัดสรร กรอบอัตรากำลังนี้ไปนะครับก็คือ พอให้ไปแล้วนะครับพนักงาน ราชการเฉพาะกิจเนี่ยจะต้องไปจัดทำภารกิจนะครับที่มันเป็นการ แก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับรวมถึงการแก้ไขปัญหาด้านสังคมและก็ด้านความมั่นคง ต่อไปนะครับสาม จัดสรรกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการเฉพาะกิจตามขนาดของจังหวัดเพราะฉะนั้นแต่ละจังหวัดเนี่ยจะได้คนไม่เท่ากันนะครับโดยมีการแบ่งกลุ่มจังหวัดออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือจังหวัดขนาดเล็กจังหวัดขนาดกลางแล้วก็จังหวัดขนาดใหญ่นะครับเพื่อให้เกิดการกระจายการจ้างงานสอดคล้องตามพื้นที่รับผิดชอบ สี่นะครับจัดสรรกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการเฉพาะกิจโดยนำคำขอรับการจัดสรรกรอบ อัตรากำลังพนักงานราชการรอบที่ห้านะครับก็คือเป็นของปีงบประมาณสองห้าหกสี่ถึงสองห้าหกเจ็ดของส่วนราชการต่างๆลักษณะงานที่ปฏิบัติรวมทั้งจำนวนอัตรากำลังตามโครงสร้างของหน่วย งานในภูมิภาคใช้ประกอบในการพิจารณาก็คือเป็นกรอบที่มีการเสนอไปก่อนแล้วนะครับก็เอาในส่วนนี้มาเป็นตัวกรอบในการพิจารณาด้วยทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการในการสรรหาและก็ในการเลือกสรรกันนะครับการประกาศรับสมัครนะครับวิธีการในการประกาศรับสมัครก็คงจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับรายละเอียด วันวเวลานอต่างๆนะครับการประกาศรับสมัครให้ส่วนราชการจัดทำประกาศรับสมัคร โดยยกเว้นนะครับให้ส่วนราชการอาจระบุหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาและเลือกสรรไว้ในประกาศ รับสมัครไว้อย่างกว้างๆ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้สมัครเพื่อให้ส่วนราชการพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาให้เหมาะสมกับจำนวนผู้สมัครเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการในการสรรหาเนี่ยตอนนี้ก็ มันขึ้นอยู่กับในส่วนของส่วนราชการนะครับแต่ละ ส่วนราชการนะครับจะเป็นผู้ระบุรายละเอียดเอาเองนะครับในส่วนของ ส่วนกลางนะครับในส่วนของมติครม.ที่ออกมาก็คือเขา เขาอนุมัติในกรอบกว้างๆนะครับในส่วนของหลักเกณฑ์ในส่วนของวิธีการสรรหานะครับจะใช้วิธีการสอบข้อเขียนสอบ ปรนัยสอบอัตนัยสอบอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับของส่วนราชการเป็นผู้กำหนดเอง การขึ้นบัญชีผู้ผ่านการ เลือกสรรนะครับกำหนดอายุบัญชีไม่เกินหนึ่งปีโดยไม่เกินวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าส่วนราชการจัดสอบแล้วนะครับมีการขึ้นบัญชีกันเอาไว้แล้ว นอกจากคนที่ได้เรียกไปทำการบรรจุแล้วนะครับคนอื่นก็ได้ขึ้นบัญชีไว้ก่อนถ้าคนที่อยู่ในลำดับ ต้นๆที่มีการเรียกไปก่อนแล้วนะครับต้องพ้นจากตำแหน่งไปนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะครับก็จะเรียกลำดับตัดไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สอบได้หรือได้รับการคัดเลือกในลำดับที่ดีๆนี่ก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานนะครับ ต่อไปก็เสนอแนะเกี่ยวกับการสรรหาและเลือกสรรพนักงานราชการนะครับโดยขึ้นอยู่กับความพร้อมของส่วนราชการ ส่วนราชการดำเนินการเองส่วนราชการมอบอำนาจให้หน่วยงานประจำจังหวัดดำเนินการนะครับหน่วยงานประจำจังหวัดร่วมกับสำนักงาน จังหวัดแต่ละจังหวัดบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับนี่ก็คือวิธีการในการ สรรหานะครับก็คืออาจจะเป็นส่วนราชการนะครับที่เขาจัดส่งที่เขามีหน่วยงานอยู่ในภูมิภาคนะครับอย่างเช่น ในส่วนของพัฒนาชุมชนนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนซึ่งสังกัดในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนแต่มีหน่วยงานส่วนภูมิภาคอยู่ในจังหวัดเนี่ยนะครับอาจจะดำเนินการเองนะครับหรือมอบให้กับ ในส่วนของ หน่วยงานประจำจังหวัดหรือ ร่วมกับสำนักงานจังหวัดนะครับในการดำเนินการจัดสอบนะครับซึ่งอาจจะแยกทีละหน่วยงานหรือสำนักงานจังหวัดนะครับเอามารวมกันเป็นทีเดียวนะครับแล้วก็มีการเปิดสอบเปิดรับสมัครนะครับก็แล้วแต่แยกเป็นตำแหน่งไปแต่เอามาประกาศรวมกันในระดับจังหวัดก็เป็นไปได้นะครับ ต่อไปการทำสัญญาจ้างนะครับระยะเวลาก็คือไม่เกินหนึ่งปี นะครับคนที่ได้บรรจุคนที่ได้ไม่ใช่บรรจุนะครับคนที่ได้ ทำสัญญาจ้างในครั้งแรกก็ทำสัญญาไปหนึ่งปีแต่คนที่ได้เข้ามาในรอบหลังนะครับเนื่องจากคนที่อยู่ในลำดับแรกเนี่ยพ้นจากตำแหน่งไปก็ระยะเวลาก็จะน้อยลงนะครับตามระยะเวลาที่เหลืออยู่คือสิ้นสุดณวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ต่อไปอัตราค่าตอบแทนนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนถามว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนนี้นะครับมันยังจะต้องไปหักค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกไหมนะครับยังต้องไปหักค่าประกันสังคมอะไรอีกไหมนะครับตรงนี้ก็คือในส่วนของการจัดสรรงบประมาณนะครับก็ตามมติคณะรัฐมนตรีออกมาเนี่ยเขาจะจัดสรรเป็นค่าตอบแทนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ค่าเงินที่เอาไปสมทบกับกองทุนประกันสังคมอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันมันแยกกันแล้วนะครับมันแยกกันแล้ว คนที่ได้ก็คือจะได้เต็มนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องมีการหักค่าใช้จ่ายนะครับ เรามาดูสิทธิประโยชน์กันนะครับตามประกาศคณะกรรมการพนักงานราชการเรื่องสิทธิประโยชน์ของพนักงานราชการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยยกเว้นเฉพาะสิทธิการลาเพื่อไปอุปสมบทหรือประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งกำหนดไว้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพื่อให้สอดคล้องกับระยะเวลาการจ้างที่กำหนดไว้ไม่เกินหนึ่งปีเพราะฉะนั้นสิทธิอะไรต่างๆนะครับที่มีอยู่เนี่ย ก็คือจะได้เหมือนกับสิทธิของการเป็นพนักงานราชการตาม ประกาศคณะกรรมการ บริหารพนักงานราชการนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยกเว้นอยู่เรื่องเดียวก็คือยกเว้นเรื่องของการลาไปอุปสมบทการลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งตามปกติแล้วพนักงานราชการสามารถที่จะลาไปได้แต่ในส่วนนี้นะครับพนักงาน ราชการเฉพาะกิจเนี่ยไม่สามารถที่จะ ลาไปประกอบการอุปสมบทหรือประกอบพิธีฮัจญ์ ซึ่งกำหนดเอาไว้หนึ่งร้อยยี่สิบวันได้เพราะถ้าเกิดไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วสี่ สามสิบสองก็คือไปถ้าสามเดือนแล้วกินเงินเดือนปีอ่าไปถ้าสี่เดือนแล้วกินเงินเดือนปีสี่เดือนนี่ก็คงจะไม่ได้นะครับ ต่อไปเราไปดูเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของเงื่อนไขการจ้างนะครับ กรอบอัตรากำลังพนักงานราชการเฉพาะกิจถือเป็นกรอบอัตรากำลังเฉพาะกิจซึ่งจะไม่นำไปรวมกับกรอบอัตรากำลัง พนักงานราชการอื่นๆนะครับก็คือในส่วนราชการก็จะมีกรอบอัตรากำลังของตัวเองอยู่แล้วในส่วนนี้ก็จะแยกกันนะครับในส่วนนี้ก็จะแยกกันทั้งนี้เมื่อมี มีเงื่อนไขว่าเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการจ้างณวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกห้าซึ่งถือเป็นวันสิ้นสุดกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการเฉพาะกิจ ให้ส่วนราชการยุบเลิกกรอบอัตรากำลังดังกล่าวทันทีเลยก็คือ อ่าเป็นการเผื่อเอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวปีงบประมาณถัดไปก็จะมาของบประมาณเพื่อที่จะจ้างกรอบต่อไปอีกเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เป็นที่รับรู้เลยไม่ต้องเผื่อนะครับว่าเผื่อว่าเขาจะจ้างต่อนะครับถ้าเกิดท่านมี ตำแหน่งนะครับซึ่งจ้างสามปีสี่ปีอยู่แล้วนะครับเป็นพนักงาน เฉพาะกิจนะครับของส่วนราชการอยู่สี่ปีแล้วนะครับค่าตอบแทนอาจจะน้อยกว่านี้หน่อยนะครับแต่อันนู้นก็จ้างระยะยาวสี่ปีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาไม่ต้องเผื่อว่าเผื่อว่าเขาจะจ้างต่อนะครับเพราะว่าหลายคนก็จะคิดแบบนี้นะครับ ก็อันนี้แน่นอนนะครับว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะกิจแล้วก็เป็นเรื่องในการ ต้องการที่จะบรรเทาปัญหาของโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นก็แค่หนึ่งปีงบประมาณแค่ระยะเวลาสิบสองเดือนนะครับที่มีการจ้าง อันนี้ก็เงื่อนไขชัดเจนนะครับ กรอบอัตรากำลังพนักงานราชการเฉพาะกิจห้ามมิให้ส่วนราชการเปลี่ยนแปลงกลุ่มงานใดๆในทุกกรณี ก็อันนี้ก็คงจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเท่าไหร่นะครับ อ่าเนี่ยนะครับก็บอกว่าพนักงานราชการที่ได้รับการจ้างนะครับเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจเนี่ยนะครับ อ่า จะได้รับการจ้างตามกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการเฉพาะกิจไม่สามารถเรียกร้องหรือขอเปลี่ยนแปลงสภาพเป็นบุคลากรของรัฐประเภทอื่น นะครับก็คือเราก็จ้างไปเฉพาะกิจเป็นเพียงแค่ระยะเวลาหนึ่งปีเพราะฉะนั้นจะมา เรียกร้องนะครับเพื่อที่จะให้เราไปเปลี่ยนเป็นพนักงานจ้างประเภทอื่นไปเป็นข้าราชการต่อไปนะครับว่า คุณจ้างเรามาแล้วนะครับหนึ่งปีดังนั้นมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องจ้างเราต่อไปอีกนะครับให้เราไปเป็นลูกจ้างประจำให้เราไปเป็นลูกจ้างชั่วคราวให้เราไปเป็นพนักงานจ้างตาม เฉพาะกิจ พนักงานจ้างตามภารกิจเนี่ยไม่ได้นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะเขียนเอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับ พนักงานราชการนะครับที่ได้รับการจ้างตามกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับกำหนดให้จ่ายค่าตอบแทนในอัตรา แรกบรรจุของกลุ่มงานบริหารงานทั่วไปคุณวุฒิปริญญาตรีอัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ต่อเดือนนะครับตลอดสัญญาการจ้างงานเพราะฉะนั้นก็ อัตราค่าตอบแทนนะครับก็คือ ค่าตอบแทนครั้งเดียวนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็ใช้อัตรานี้ไปตลอด สิบสอง เดือนนะครับไม่มีการเพิ่มในที่หลัง ต่อไปนะครับงบประมาณที่ใช้ก็ สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับสามร้อย เอ้ย สองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านสามแสนสองหมื่นบาทต่อปีนะครับที่ใช้ไป เรื่องของการรายงานก็อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับพวกเราแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานนะครับก็คงจะไม่ต้องดูรายละเอียดทีนี้เรามาดูรายละเอียดแนวทางการจัดสรรกรอบอัตรากำลังเฉพาะกิจนะครับตามที่กพรกพรตรงนี้นะครับไม่ใช่กรมนะครับกพรคืออะไรนะครับ อ่านะครับกพรคือคณะกรรมการ บริหารงานพนักงานราชการนะครับซึ่งมีนายกรัฐมนตรีหรือ รัฐมนตรีที่นายกมอบหมายเป็นประธานนะครับก็มีหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการ กำหนดกรอบอัตรากำลังกำหนดการบริหารงานในเรื่องของพนักงานจ้าง พนักงานราชการนะครับ ก็ได้กำหนดจำนวนเอาไว้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น อัตรานะครับการจ้างหนึ่งปีอันนี้ก็คุยกันไปแล้วนะครับ เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาคระดับจังหวัดและหน่วยงานราชการบริหารส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคนะครับก็ในจังหวัดเนี้ยนะครับนอกจากราชการส่วนภูมิภาคตัวจังหวัดเป็นราชการส่วนภูมิภาคนะครับแต่นอกจากตัวจังหวัดซึ่งเป็นราชการส่วนภูมิภาคแล้วนะครับมันก็ยังมีส่วนราชการอื่นนะครับที่ไม่ได้เป็นราชการส่วนภูมิภาคแต่มีหน่วยงานอยู่ในจังหวัดด้วยนะครับอย่างเช่นในส่วนของไอ อ่า อย่างเช่นนะครับ กรมชลประทานเนี่ยนะครับทางหลวงอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นหน่วยงานราชการส่วนกลางแต่มีหน่วยงานอยู่ที่ประจำอยู่ที่จังหวัดนะครับ จำนวนทั้งสิ้นยี่สิบแปด ส่วนราชการนะครับยี่สิบแปดส่วนราชการเรามาดูกันว่ามีส่วนราชการไหนบ้างนะครับก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับในส่วนของกระทรวงการคลัง ก็ดูนะครับน้องๆที่จะสอบนะครับว่าเรา มีความถนัดกับงานของมีความถนัดหรือมีความสนใจงานของกระทรวงไหนนะครับเราจะได้ดูเป็นแนวทางในการสมัครนะครับก็ จะมีกรมธนารักษ์นะครับก็สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ก็จะมี สามร้อยแปดสิบอัตรา กรมสรรพสามิตนะครับก็จะมี เจ็ดสิบอัตรา กรมสรรพากรนะครับก็จะมี สำนักงานสรรพากรพื้นที่ก็จะมีห้าร้อยเก้าสิบห้าอัตรา ที่เห็นว่าสรรพากรนะครับมันจะมีเยอะกว่าเพื่อนนะครับในส่วนของกระทรวงการคลังเนี่ย ก็เนื่องจากว่าสำนักงานสรรพากรพื้นที่นะนะครับมันจะมีสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขานะครับประจำอำเภออยู่ด้วยนะครับก็ไปนั่งอยู่ที่อำเภออยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็น้องๆที่จะสมัครแล้วก็ได้รับการเลือกนี่ก็อาจจะต้องอาจจะได้ไปอยู่ที่อำเภอนะครับที่ใกล้ๆบ้านของพวกเรานะครับ ต่อไปในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับก็จะมีสำนักงานการท่องเที่ยว และกีฬาจังหวัดนะครับก็มีสี่ร้อยหกอัตราถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะอยู่นะครับ อลองไปหารกันดูนะครับหารกับเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับว่าเหลือ จังหวัดละ กี่อัตรานะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็สี่ร้อยหกอัตราเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็จะมีสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับ ไปอยู่ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ก็สี่ร้อย หกอัตรานะครับ กรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์นะครับก็หกสิบอัตรา กรมประมงนะครับก็ สำนักงานประมงจังหวัดสี่ร้อยหกอัตราในส่วนของประมงนี่ก็จะมีในส่วนของ ที่ไปประจำอยู่ที่อำเภอด้วยนะครับซึ่งไม่ใช่ราชการส่วนภูมิภาคนะครับ เป็นราชการส่วนกลางที่มีหน่วยงานอยู่ที่ ไม่ใช่ได้ ส่วนราชการส่วนภูมิภาคระดับอำเภอนะครับ แต่มีหน่วยงานอยู่ในระดับอำเภอด้วยเพราะฉะนั้นก็โอกาสไปอยู่อำเภอก็ได้ สำนักงานส่งเสริมการเกษตรนะครับก็จะมีสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับแล้วก็ในส่วนของ เกษตร ที่อำเภออยู่ด้วยนะครับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับ ก็ อยู่ที่สปก.จังหวัดนะครับสามร้อยห้าสิบหกอัตราก็ถือว่าเยอะนะครับ ต่อไปกระทรวงคมนาคมนะครับก็จะมีกรมการขนส่งทางบก สำนักงานขนส่งจังหวัดนะครับสี่ร้อยหกอัตรา กรมท่าอากาศยานท่าอากาศยาน นะครับก็ หนึ่งร้อยสี่สิบอัตรา กระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับก็จะไปอยู่ที่สำนักงานสถิติจังหวัดสี่ร้อยหกอัตรานะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไปทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับก็หลายคนอยู่นะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะมีสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดก็สี่ร้อยหกอัตราเช่นเดียวกัน กระทรวงการพัฒนากระทรวงพลังงานนะครับก็ สำนักงาน ปลัดกระทรวงนะครับ สำนักงาน พลังงานจังหวัดนะครับก็จะมีสี่ร้อยหกอัตรากระทรวงมหาดไทยก็จะมีกลุ่ม ของกรมนะครับที่ได้รับการจัดสรรอยู่ทั้งหมดสามกรมนะครับรวมถึงสำนักงานจังหวัดด้วยนะครับรวมถึงสำนักงานปลัด กระทรวงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหน่วยงานระดับกรมนะครับ ก็จะมีสำนักงานจังหวัดไปอยู่กันสี่ร้อยหกอัตรา นะครับแล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชน ก็สี่ร้อยหกอัตรา สำนักงานพัฒนาสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็สี่ร้อยหกอัตราที่มีหน่วยงานในระดับอำเภอก็คือ ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับอันนี้ก็อาจจะได้รับการจัดสรรไปอยู่ประจำอยู่ที่อำเภอด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็กระทรวงยุติธรรมนะครับก็จะมีสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับอยู่ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเก้าสิบเก้าอัตรานะครับ ก็จะไปอยู่ที่กรมคุมประพฤติสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนะครับสี่ร้อยหกอัตราก็ถือได้ว่าเยอะนะครับ ต่อไปนะครับกระทรวงแรงงานนะครับก็สำนักงานแรงงานจังหวัดนะครับก็สี่ร้อยหกอัตราสำนักงานจัดหางานจังหวัดสี่ร้อยหกอัตรานะครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานก็หนึ่งร้อยห้าสิบอัตราสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็สี่ร้อยหกอัตรา สำนักงานประกันสังคมจังหวัดก็สี่ร้อยหกอัตราก็เยอะอีกนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ไปอยู่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสี่ร้อยหกอัตรา แล้วก็สำนักงาน สาธารณสุขจังหวัดนะครับก็สี่ร้อยหกอัตราสำนักงาน อุตสาหกรรมจังหวัดก็สี่ร้อยหกอัตราเช่นเดียวกันนะครับก็รวมแล้ว หนึ่งหมื่น อัตรานะครับ ทีนี้เรามาดูในการจัดกรอบของจังหวัดนะครับจังหวัดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มเหมือนที่ผมได้พูดไปในเบื้องต้นแล้วนะครับก็จะแบ่งเป็น จังหวัดที่มีขนาดใหญ่นะครับก็จังหวัดละหกอัตรานะครับไอ้สี่ร้อยหกอัตราที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็จังหวัดใหญ่ยี่สิบหกจังหวัดก็ได้แก่กำแพงเพชรตากนครสวรรค์ มหาสารคามสงขลาเชียงใหม่เชียงรายนะครับ เพชรบูรณ์แม่ฮ่องสอนลำปางกาฬสินธุ์ขอนแก่น ชัยภูมินครพนม นครราชสีมาบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษสกลนครสุรินทร์หนองคายอุดรธานีอุบลราชธานีกาญจนบุรีนครศรีธรรมราชและก็ สุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นจังหวัดใหญ่หกอัตรา จังหวัดกลางนะครับ ยี่สิบสองจังหวัดจังหวัดละห้าอัตราก็ได้แก่ จังหวัดแพร่ น่านพะเยาพิจิตรยโสธรปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรีสระแก้ว จันทบุรีตรังยะลาพิษณุโลกสุโขทัยเลย ราชบุรีลพบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีพัทลุงแล้วก็จังหวัดปัตตานีนะครับ จังหวัดของผมจังหวัดพัทลุงนะครับก็อยู่ใน จังหวัดกลางด้วยนะครับแล้วก็ จังหวัดที่มีขนาดเล็กนะครับก็ได้แก่ ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับ ลำพูน อุตรดิตถ์ อุทัยธานี บึงกาฬ มุกดาหาร หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ ชัยนาท นครปฐม นนทบุรี เพชรบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ตราด ระยอง นครนายก ปราจีน กระบี่ ชุมพร พังงา ภูเก็ต ระนอง สตูล และก็นราธิวาส สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับ อันนี้ก็ สิบแปด แห่งนะครับที่ได้รับการจัดสรรนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับก็คงจะพูดคุยกันเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ รายละเอียดพอเป็นคร่าวๆให้พวกเราได้พอเป็นข้อมูลนะครับในการประกอบการตัดสินใจ แล้วก็เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีข้อมูลข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับการรับสมัครสอบเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดมีการ ใช้วิธีการสอบนะครับ เดี๋ยวก็จะทำเป็น สรุปแนวข้อสอบนะครับ มา ให้พวกเราได้ชมกันใน Facebook นะครับ ช่องนี้กันอีกครั้งหนึ่ง ก็อย่าลืมนะครับ คนที่ดูแล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร แล้วก็แนวข้อสอบกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ